สวัสดีเจ้า วันนี้จะพามากินปลาเผาเจ้า นี่ปลาเผา ปลานิลตัวใหญ่ๆเลยเจ้า มันเนิ่มันเนิ่มากินกันเลยเจ้า เนาะ นี่ เอาผักใส่แล้ว กินกับน้ำจิ้มสามรส แซ่บๆเจ้า แซ่บๆแซ่บๆเนาะ มา อืม อร่อยอ่ะ อืม ไม่ได้กินนานแล้วเจ้า ไม่ได้กินข้าวให้คุณเพื่อนดูนานๆแล้ว วันนี้ก็เลยเอาสักหน่อย เอาสักหน่อยเจ้า ผักแล้วเนี่ย โหระพาเนี่ย หวานหวานเจ้า ใครบ่เคยกิน ลองกินพอเนอร์หวานหวาน กับขนมเส้นเจ้า นี่ ใส่เข้าไป ปลาใส่เข้าไป ผักอื่นใส่ไม่ได้ละ เดี๋ยวก็ใส่ เดี๋ยวใส่ปากไว้หามรู้เนาะ นี่ อืม วันนี้ปามากินนอกบ้าน ขนมจีนเป็นตะกร้าเลยเจ้า ข้าวมาสิริการชอบกินขนมจีน กินคนเดียว อร่อยคนเดียวอีกแล้ว มีคนกินอยู่หลังกล้องหนึ่งคนเจ้า แต่ ไม่อยากออกน้ำ ไม่อยากออกกล้อง เพื่อนสาว เพื่อนสาวกินอยู่หลังกล้องเจ้า เพื่อนสาว เพื่อนสาวเนาะ นี่ อืม มันเนอ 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 ไผ่ขยากินปลาเผาเนอ มันกินด้วยกันเนอเจ้า นี่เจ้า ใส่น้ำจิ้มเข้าไป แล้วเราก็จะใส่ปลา อืม น้ำจิ้มแซ่บเวอร์ น้ำจิ้มอร่อยอร่อย ความจริงแล้วขนมเส้นมาได้ก็กินก็กินได้แล้วก็ คือการเป็นคนที่ชอบกินขนมเส้นมากๆ กินไข่กับน้ำปลาก็อร่อย แต่วันนี้เขาพามากินปลาเผา ใส่กับปลาเผาเนาะ อืม น้ำจิ้มอร่อยจริงๆอ่ะ อร่อยกะ นี่นะซื้อพักนี่มาตัวเนาะ <coughs> ผักกาดขาวมันจืดอ่ะ กินกับผักสลัดนี่ กำลังดีเจ้า เนาะมันแบบจืดเกินไป มันก็จะมีรสออกขมๆนิดนึง แต่อร่อยแล้ว รับรองอร่อย ว้ายหก <laughs> ความจริงน่าจะตักกินก็ได้นะเนาะแต่เราอยากกินแบบนี้ อืม ไม่ผักชี หอมป้อมเนาะ ก็ขอขอบคุณ ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ขอบคุณกำลังใจทุก กำลังใจที่มอบให้นะเจ้า ขอบคุณทุกๆคนที่แวะเข้ามาหากันเนาะ ก็ ตั้งแต่ผ่านก้นมาก็ไม่ได้ไล่สดเนาะไม่ได้เจอหน้าเพื่อนๆเลยคิดถึงคิดถึงเนาะ คิดถึงคิดถึง คิดถึงก็เลยต้องมาหาเนาะ มาหามาทำคลิปกินเนาะ จะบอกว่าหนังระยะนี้มองบ่เห็น มองบ่เห็นภาพเลยภาพมัวๆ ขาตาสั้นเนาะ นะ ไม่ใช่แว่นตา เนี่ยมองไปเห็นนั่นน่ะ ประมาณห้าสิบเมตรถึงกันเนี่ยหรือห้าสิบเซนเอ้ย เมตรหนึ่งถึงก่อน ประมาณเมตรหนึ่งเนาะ ระยะแค่หนึ่งเมตรเนี่ยเจ้า ตามัวแล้วมองมาเห็นเนาะ วันนี้มากินผักบำรุงสายตา <laughs> มากินผักบำรุงสายตากันเจ้า มันเน้อมันเน้อพ่อแม่พี่น้องใครขยากกิน ใครขยากกินปลาเผามากินต้วยกันเน้อเจ้ามากินต้วยกันเด้อ กานดาวันนี้กานดาพากินปลาเผาเน้อเจ้า เอาน้ำจิ้มรอเข้าไป เสร็จแล้วก็ใส่ปาก กินผักตามเข้าไป นี่เจ้ากินปลานะ ตรงที่อร่อย ตรงที่อร่อยคือตรงนี้เจ้า ตรงขีบปลา อะไรอะ มันจะมันๆเนาะ แล้วดูดกินอะ ขนมเส้นมาเป็นตะกร้าเลยแล้ว อืม อร่อย ลำลำลำ ลำแต่หนาไม่ได้อู้เล่น ลำกอนงเยา ลำก็เจ้า ลำก็เจ้าน้องสาวคนงาม บ่บ่มีบ่อันนั้นก็มีเสียงออกมาก็ได้นะเปิ้น เอฟ ซี เปิ้นจิว่านะ เอฟ ซี อยากได้ยินเสียงว่ะ อืม เอาละเจ้า สำหรับคลิปนี้อ่ะ ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะเจ้าเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูที่เข้ามาให้กำลังใจศิริกานต์ด้วยเจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่าศิริกานต์จะพาไปลุยหรือจะพาไปกินเนาะเจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเจ้าบ๊ายบายเจ้าสวัสดีเจ้า